คุณอ้อยกาญจนา จินดาวัฒน์ อดีตนางเอกดังเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ ข่าวช็อกวงการบันเทิงในช่วงเย็นวันนี้ 27 สิงหาคม 2563 หลังได้รับการแจ้งข่าวการสูญเสียนักแสดงรุ่นใหญ่ คุณอ้อยกาญจนา จินดาวัฒน์ วัย 61 ปี เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ เมื่อเวลา 16:47 นาทีที่ผ่านมา ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ส่วนกำหนดการรดน้ำศพจะมีขึ้นที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร วันพรุ่งนี้ 28 สิงหาคม 2563 เวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณ คุณอ้อยกาญจนา จินดาวัฒน์เคยฝากผลงานสร้างชื่อจำนวนมาก ทั้งละครและภาพยนตร์ อาทิ อีสา ด้วยรักและผูกพัน นาคี ขมิ้นกับปูน ยุทธการปราบเมียน้อย ด้วยเนื้อนาบุญ เจ้าสาวของอานนท์ สามีตีตรา คมพยาบาท เป็นต้น โดยผลงานละครเรื่องสุดท้ายคือ หนี้เสน่หา เมื่อปี 2562 ทางช่องวัน ประวัติครอบครัว คุณอ้อยกาญจนา สมรสกับคุณสาธิตรอดเกิด สจวตการบินไทย มีลูกด้วยกัน2คน ชายและหญิง โดยลูกสาวคนโต น้องเพลง ภัตพร ศรีบุญเรือง ชื่อเดิมกวิตารอดเกิด เป็นนักแสดงในสังกัดช่อง7 เดินตามรอยคุณแม่เช่นกัน ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ สำหรับประวัติคุณกาญจนาจินดาวัฒน์มีชื่อเล่นว่าคุณอ้อย เป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนพี่น้อง4คน พี่ชาย2พี่สาว1 เกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2501 ที่โรงพยาบาลมิชชั่น จังหวัดนครปฐม แต่มาโตในกรุงเทพ เริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนราชอุปถัมภ์ จากนั้นก็ย้ายมาโรงเรียนผดุงดารุณี ซึ่งมีอัญชลีจงคดีกิจเป็นรุ่นพี่อยู่2ปี ต่อมาก็ย้ายมาอยู่โรงเรียนมัธยมสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร เมื่อจบชั้นมัธยม กาญจนาสอบคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐไม่ได้ จึงไปเรียนต่อที่คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ในปี 2520 กาญจนาเข้าวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณาผ้าอนามัยเซลล็อก ต่อมาก็ถ่ายแบบแฟชั่นในนิตยสารต่างๆ เริ่มจากเล่มแรกคือนิตยสารดิฉัน หลังจากนั้นก็มีงานถ่ายแฟชั่นขึ้นปกตลอด สลับกับการถ่ายโฆษณาอยู่พักใหญ่ พอมีโฆษณาออกมาก็ได้รับการติดต่อจากหม่อมเจ้าทิพยฉัตร ฉัตรชัย ขอให้ไปเล่นหนังในเรื่องเคหาสน์สีแดง แต่เธอปฏิเสธไป เพราะกลัวเรียนไม่จบ ต่อมาแจ๊สสยามเข้ามาติดต่อให้แสดงหนังเรื่องกตัญญูประกาศิต เธอก็ปฏิเสธไปอีก เพราะพ่อห้าม แต่ยิ่งปฏิเสธก็ยิ่งมีคนมาติดต่อเพิ่ม สุดท้ายเธอก็ใจอ่อน ตัดสินใจรับงานแสดง แต่เป็นผลงานทางด้านละครแทน เพราะสมัยก่อนละครจะถ่ายแต่ในห้องส่งของสถานี ไม่ต้องออกต่างจังหวัดเหมือนกับการแสดงภาพยนตร์ เธอประสบความสำเร็จกลายเป็นหนึ่งในนางเอกชื่อดังในยุคนั้น ที่มีผลงานชุกให้กับทุกช่อง และยังมีงานแสดงต่อเนื่องยาวนาน จนกลายมาเป็นดาวค้างฟ้าอย่างทุกวันนี้